ร่วมสนับสนุนโดย Isuzu D-Max Super Daylight หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมในอดีตที่สะท้อนผ่านสถาปัตยกรรมและสิ่งปลูกสร้างอย่างอลังการ ที่มีให้เห็นทั่วไปในเสียมเรียบของกัมพูชา ปัจจุบันยังคงถูกถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังผ่านโรงเรียนศิลปะดั้งเดิมที่สร้างขึ้นในยุคอาณานิคมของฝรั่งเศส ที่ชื่อว่าอาร์ติซานอังกอร์ที่มีอยู่ถึง สี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศ และในวันนี้ดรสุเนศจะพาเราไปชมการสร้างสรรค์ผลงานของศิลปินในโรงเรียนแห่งนี้ถึงเสียมเรียบกันเลยครับ
ผลงานหลายๆชิ้นที่แกะสลักจากที่นี่ไปเนี่ยนะครับก็จะเอาไปวางซ่อม นะฮะเอาไปประดิษฐานไว้ในตัวโบราณสถานจริงซึ่งของจริงนั้นเนี่ยมันได้ถูกลักขโมยไปหรือชำรุดทรุดโทรมไปอย่างเช่นกรณีรูปสิงห์นี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็ได้ถูกเอามาแทนที่ สิงห์เดิมที่เคยประดิษฐานไว้อยู่หน้าศาสนสถานหรือแม้กระทั่งเศียรเทวดาหรือเศียรยักษ์ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับบางส่วนถูกตัด สูญหายไปเขาก็ทำของใหม่ก็ผลิตจากที่นี่แหละครับแล้วก็เอาไปตั้งไว้แทนที่ของเก่าที่หายไป อันนี้ก็เป็นที่สืบสานนะฮะงานศิลปะพูดง่ายๆนะครับของกัมพูชาสำหรับ ช่วงระยะแรกที่เขามาเรียนเนี่ยเขาต้องฝึกปั้นฝึกทำกับดินเหนียวก่อนนะครับและพอมีความชำนาญเพิ่มขึ้นก็ค่อยขยับมา ใช้ไม้เป็นวัสดุนะครับ ไม้ที่เขาเอามาใช้ในการแกะสลักเนี่ยนะฮะมันมีอยู่สามชนิดด้วยกันนะครับอันหนึ่งก็เป็นไม้สักแต่ว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นไม้ยางพาราเขาบอกว่ามีมะฮอกกานีด้วย นะฮะก็ก็มีไม้สามประเภทที่เอามาใช้ในการทำค่าแรงของเขานะฮะบางทีมันก็ต้องดูเป็นงานศิลปะเป็นชิ้นๆไปอย่างเช่นกรณีงานไม้แกะจากไม้ยางชิ้นนี้นะครับ ถ้าเขาแกะสำเร็จรูปแล้วอะไรแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะได้ประมาณยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์แต่ว่าเมื่อมันไปอยู่ในตลาดแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะไปตั้งราคาในตลาดอีกทีนึง จากห้องแกะสลักไม้เนี่ยเราก็เข้ามาถึงห้องที่อยู่ข้างๆก็คือเป็นห้องที่ เป็นงานรวมงานช่างฝีมือด้านการแกะสลักหินนะครับก็ในห้องนี้เราก็จะเห็นงานแกะสลักหินชิ้นสำคัญสำคัญที่นิยมกันมากก็เป็นการแกะสลักภาพเหมือนของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับอย่างเช่นองค์นี้เป็นต้นนะครับหรือรูปของเทวดานะครับ หรือมิฉะนั้นก็จะเป็นเศียรของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดดังนี้นะครับแล้วก็มีการแกะพวกภาพสลักนูนต่ำต่างๆเป็นรูปเจ้านายนะครับซึ่งของพวกนี้เนี่ยแท้จริงแล้วก็มีปรากฏอยู่ในศาสนสถานของเขมร ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับล้วนเป็นการลอกเลียนแบบนะฮะมาจากงานศิลปะซึ่งตกทอดสืบเนื่องมาเป็นระยะเวลาเป็นพันกว่าพันปีที่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยความสำคัญก็คือว่าเราจะเห็นว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นสถานที่อันสืบพยายามที่จะพลิกฟื้นและสืบสานงานที่เป็นงานสำคัญสำคัญโดยเฉพาะยิ่งงานทางด้านหัตถกรรมงานทางด้านการแกะสลักนะฮะของเขมรและยังมีงานอื่นๆอีกมากแต่ในโอกาสต่อๆไปนั้นเนี่ยที่เราจะได้เห็นเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือไปดูสถานที่จริงไปดูของเก่าจริงๆซึ่งมีอายุเป็นพันปีร่วงลงมาเนี่ยว่าของเก่านั้นเนี่ยอันเป็นต้นแบบให้ช่างเขมรในยุคปัจจุบันเขาได้ลอกเลียนได้ใช้ได้แกะได้สืบสานและที่สำคัญก็คือว่าได้นำออกขายนะฮะในให้กับตลาดการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะวันนี้เราก็นำเสนอครบถ้วนนะคะในด้านของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ในด้านของธุรกิจท่องเที่ยวใช่ไหมคะค่ะประทับใจอย่างยิ่ง
โรงแรมครับประทับใจอย่างยิ่งครับรวมถึงที่อาจารย์สุเนศพาไปดูเมื่อสักครู่นี้ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
จุมเรียบเรีย
จุมเรียบเรีย